สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ อ่า มาจุด ธูปไอ้ไข่ครับผม พี่น้อง อ่าธูปไอ้ไข่นะครับ หา ได้โชคนะครับมื้ออื่น ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ธูปไอ้ไข่นะครับ กำลังจุดครับผม อ่ามื้อนี้วันที่สิบห้านะครับ เอาไว้รุ่นมืออื่นนะครับเสี่ยงดวงมืออื่นครับผม ผู้ใดมักเสี่ยงดวงนะครับมื้อนี้ลองจุด อ่าธูปไอ้ไข่นะครับ ถ้ารุ่นพร้อมกันครับผมถ้ารุ่นพร้อมกันพี่น้อง มาแล้วบ่ เริ่มจุดนะครับ สิได้ตัวใดเอา เขามาก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม หาได้โชคนะครับหาหมานครับผม ลองจุดธูปไอ้ไข่เบิ่งครับงวดนี้ เดี๋ยวท่านเขางวดหน้าเอามาจุดใหม่อีกครับผม เนี่ยรอ รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นพร้อมกันเลยครับ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆนะครับ ออกมาสามตัวแม่นๆนะแม่เนาะ บ่ได้เอาขาของ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็สิสั่นๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ได้ถือขากล้องนะครับ ถือโทรศัพท์นะครับก็สั่นจักหน่อย เอาลุ้นพร้อมกันครับพี่น้องครับลุ้นพร้อมกัน สิได้ตัวใด ผู้เห็นฮะ ว่าหันว่าแม่นแมนเนี่ย <laughs> คือว่าท่านได้มีหยัง ใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวมันก็สิโดนโพดนะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่นะครับกำลังกำลังเห็นนะครับ ตอนนี้ เป็นลางๆออกมาแล้วนะ เอาลุ้นเด้อครับผมตัวใด สำหรับงวดวันที่สิบหก
พฤศจิกา
พฤศจิกายนนะครับหกสี่ วันที่สิบหกพรุ่งนี้นะครับ
บ่เลขสามก็เลขเจ็ด
พี่น้องผู้ใด เป็นหางเลขอีหยังเอา ขาไอ้มือก็ <laughs> มือขาว่าซั่น มือสั่นพี่น้องมือสั่น บ่ได้เอาขากล้อง เอาแบบฉุกเฉินมาเลย โอ้ย เลขเจ็ดกับเลขสามแล้วไป รุ่นรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เลขเจ็ดกับเลขสามครับ เจ็ดนี่นี่ เจ็ดมาครับผมเจ็ดมาพี่น้องเจ็ดมา เจ็ดมาเจ็ดมาแล้วเลขเจ็ดล่ะครับผมว่า
เลขเจ็ด
เจ็ดละ เจ็ดแน่ๆ อย่าด่ามาเด้อครับเด้อ เอา โศกนำกันครับ ขอให้เข้านะครับงวดนี้ เจ็ดมาแล้วพี่น้อง โอ้ยปวดแขน ตะเลือโตนนะ เจ็ดเจ็ด
เจ็ดหยังน้อ
เจ็ดอีหลีนั่นเจ็ดอีหลีพี่น้องครับ เจ็ดอีหลี ก็ลุ้นไปน้ำกันเลยนะครับผมลุ้นไปน้ำกันเลย เจ็ดครับเจ็ดมาแล้ว หืมเจ็ดมาครับพี่น้อง ต่อไป ต่อไปครับ ผมสิย่นเวลาจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันสิโดนโพดนะครับ อ้าว หัวโผล่แล้วพี่น้อง หัวมาแล้วนะครับ อ้าวคือกล้องข่อยคือเป็นลางๆ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เอาเข้าไกลๆเลยนะครับ เจ็ด อิหยังล่ะนี่ คือเลขแปด
แปด
หัวเลขแปดบ่นี่
หัวเลขแปด
มือจะสั่นนิดนึงนะครับพี่น้องถือโทรศัพท์นะครับบ่ได้ถือขากล่องมานำ เห็นอยู่บ่ แปดครับแปดแท้ๆตัวนี้ แปดแปดอีหลีแปดอีหลีเจ็ดแปด เจ็ดแปด สองตัวเจ็ดแปดแล้วนะครับ อย่าบอกด้วยว่าอันมือน
อันแล้ว
อันแล้ว
อืม ดีใจเพิ่นค่ะ
โอ้ย กะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ กะคัน
ลุ้นตัวที่สาม
นั่นกะ รัฐบาลนะครับผู้ใดมี เวลานะครับ ซื้อเลขรัฐบาลก็ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ
ลอตเตอรี่บ่ทันแล้ว
ลอตเตอรี่ เจ็ดแปดพี่น้อง อืมอัน เรียบร้อยนะครับเจ็ดแปด ท่านผู้ใด หาซื้อบ่ได้ก็ซื้อ อ่าเลขรัฐบาลก็ได้พี่น้อง หวยรัฐบาลนะครับ ซอยรัฐบาลเพิ่นนำ หาเข่าเนาะพี่น้องเนาะ หาเข่านะครับงวดนี้เจ็ดแปด มาแล้วครับสองตัวหามันเข่า หาบ่เข่าก็ บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ งวดหน้าผมก็สิจุดให้เบิ่งใหม่อีกนะครับ ไอ้ไข่เจ็ดแปดครับเอารุ่นตัวตัวที่สามครับพี่น้องครับรุ่นตัวที่สาม สองตัวผ่านไปอันนี้ตัวที่สามครับผมรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
เหมือนศูนย์เลย
เลขงามงามพี่น้อง บูธูปกับบ่แตกเด้อครับ ธูปไม่แตกเลย เลขเหมือนหัวเลขเก่าเลยนี่
ฉันว่าศูนย์
ลุ้นน้ำกันเลยครับ ตัวใดเอาเลขเก้านั่น เอากล้องคือเป็นล่างๆ ลุ้นเลยพี่น้องครับ ลุ้นตัวที่สามนะครับ เห็นตัวใด โม้ยถึงเขามืออื่นนี่น้ำแดงเก่าขวดถวายนะครับ ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้เข้านะครับ ขอให้โศกขอให้มานเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งก็ได้ เก้า แม่นบ่
บ่รู้อะ
เอารุ่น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 นะครับผมรุ่นรุ่นรุ่น
เก้านะ
เจ็ดแปดเก้าเอาเลขงาม
เลขเรียง
เลขเลี่ยงเลยนะครับ
เก้าอีหลี
ไหนเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าพี่น้องครับ ขอให้โศกขอให้หมานเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับผม เจ็ดแปดเก้าเลี่ยงกันเลยนะครับผม เอาเลขงามอยู่ได้เลขก็ได้แปดเก้า เจ็ดแปด แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเอา ผู้ใดมักตัวใดก็ลอง เสี่ยงเบิ่งครับผม เนาะ นะครับ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าพี่น้องครับ ขอให้โชคขอให้หมานครับผมงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ มื้ออื่นครับพี่น้อง ขอให้โชค ขอให้หมัน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะครับ ขอให้เข้าทั้งสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชค ขอให้หมันครับผม อ้าว เลขเก่าอีดี เจ็ดแปดเก้าครับ ผู้ใดมักตัวใดจับใส่ครับผม โอเค เอาขอบคุณที่รับชมด้วยครับผม ฝากกดติดตามนำด้วยครับ เดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งเดี๋ยวผมมาจุดให้เบิ่งใหม่ครับผม วันนี้สวัสดีครับ